พี่น้องสองชาย รักใคร่กลมเกลียวดูแลกันมาตั้งแต่เด็ก ครั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทั้งสองต่างก็แต่งงานมีครอบครัว ทำให้สองพี่น้องต้องแยกบ้านกันอยู่ และตามลักษณะของคนโบราณ เขาสองคนพี่น้องแยกบ้านแต่ไม่แยกนา ยังคงช่วยกันทำกินบนผืนนาของบรรพบุรุษ สองครอบครัวช่วยกันทำเก็บเกี่ยวแล้วก็แบ่งปันข้าวกันไป ปีหนึ่ง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเขาแบ่งข้าวเปลือกกันคนละครึ่ง หาบกลับไปบ้านของตนแล้วก็กองไว้ที่ลานตากข้าวหน้าบ้าน ตกค่ำผู้เป็นพี่นั่งคิดว่า น้องชายเราอายุยังน้อย ลูกๆก็ยังเล็กอยู่ เราควรที่จะช่วยเหลือน้องให้มากถึงจะถูก ไม่คิดเปล่า ผู้เป็นพี่ลงมือหาบข้าวเปลือกไปที่บ้านของน้องชาย เอาไปไว้ที่ลานตากข้าวหน้าบ้านของน้องอย่างเงียบๆ ดึกคืนนั้น น้องชายคิดว่า พี่ชายเรามีลูกหลายคน แบ่งข้าวเปลือกได้ไปไม่กี่หาบจะพอกินได้ยังไง คิดแล้วเขาก็หาบข้าวเปลือกไปที่บ้านของพี่ชายอย่างเงียบๆ รุ่งเช้าทั้งสองต่างประหลาดใจที่ข้าวเปลือกของตนเองไม่ได้ลดน้อยลงเลย ค่ำวันต่อมาสองพี่น้องคิดแบบเดิมและทำแบบเดิมอีก แน่นอนว่าเช้าวันรุ่งขึ้น ข้าวเปลือกที่หน้าบ้านของทั้งคู่ ยังมีเท่าเดิม คืนถัดมาเมื่อพี่หาบข้าวเปลือกมุ่งหน้าไปยังบ้านของน้องชาย มันเป็นเวลาเดียวกับที่น้องชายก็กำลังหาบข้าวเปลือกมุ่งหน้าไปยังบ้านของพี่ชายเช่นกัน เขาทั้งสองเจอหน้ากันระหว่างทาง คงไม่ต้องเล่าต่อแล้วว่า สองพี่น้องจะรู้สึกเช่นไรต่อกัน และชีวิตหลังจากนั้นสองครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องเล่าเก่าแก่ที่เล่าสืบต่อกันมานี้ บอกอะไรเราบ้าง ความรักความปรารถนาดีต่อกัน การทำดีต่อกันนั้น บางทีก็ไม่จำเป็นต้องพูดต้องบอก การกระทำจะเป็นตัวบ่งบอก และมันจะให้ความรู้สึกที่ลึกซึ้งชวนจดจำมากกว่าเสียอีก และการให้นั้นไม่ใช่ว่าจะหมดไป บางครั้งมีแต่จะเพิ่มพูนมากขึ้น